กรอบมาก
โอ
มันร้อนสวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
้
KiwiLemon วันนี้เราจะมาทำไก่อบเกลือ เมนูง่ายๆค่ะ ก็จะมีไก่น่องปีกสะโพก2ชิ้นค่ะ มาดูวิธีการแล่เนื้อไก่กันนะคะ ไปดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ก็จะมีเกลือ2ช้อนชาค่ะ รสดี2ช้อนชาค่ะ น้ำตาล2ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า5ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมาเอาเครื่องปรุงมาคลุกเคล้ากับไก่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไก่ไปคลุกกับ แป้งกรอบค่ะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ไปทอดนะคะ ไฟกลางๆค่ะ
ตอนนี้ต้องค่อยๆนะคะ เราจะทำกัน2ชิ้นเลยค่ะ
เพราะว่าน้ำมันมันยังเยอะอยู่ค่ะ
ตอนนี้หิวมากๆส้มตำรอแล้วค่ะ5นาทีผ่านไปแล้วก็จะมาพลิกเลยค่ะยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ รอกินกันเลย5นาทีผ่านไปแล้วก็จะมาพลิกเลยค่ะ
เผ็ดไหมพริก
พลิกเถอะ พลิกเลยค่ะ ส้มตำรอนานแล้วนะเนี่ย น่าทานมากเลย แอบยาก
ส้มตำก็แซ่บยิ่งกินกับไก่ทอดเนี่ยแซ่บอีหลีเลย
ป๋าเราเอา KFC มาลงไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ รออีกแป๊บแล้วก็จะได้กินแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาเสด็จเลยค่ะ
เสด็จอะไรเสด็จอะไรคะ
เสด็จไก่
เสด็จไก่เสด็จน้ำมัน <laughs> โอเค
ไม่ผิดค่ะ
โอ
มันร้อ้นค่ะไก่อบเกลือหรือว่า KFC กันแน่คะเนี่ย
เหมือนมาก
<laughs> เนี่ยโอ้โหเหมือน KFC เลยเอาชิ้นเล็กมาก่อน
รสชาติจะเหมือนไหมนะ
ชิ้นเล็กมาก่อนครับ
ต่อไปชิ้นใหญ่ก็ต้องระวังหน่อยนะคะ
เข้าไปลึกๆจะอยู่ไป
ยากมากเลยนะคะ ยากมากเลยค่ะ ตักเลยค่ะ ลงเลย สรีค่ะ
โอ้ย
ดีเลย
สุดสวยเลยอ่ะป๊าด
จะอร่อยเท่า
พวกหนูทำเก่งขนาดนี้เลยเหรอลูก
จะอร่อย ไปค่ะกินกัน
ใช่
นี่ ต้องตามเราดูได้แล้วค่ะจะได้ คุณกีบี้เอาผ้ามาด้วยค่ะ
ส้มตำเจ็ดนะเนี่ย ส้มตำเจ็ด
อ๋อ
<laughs>
มาค่ะเรามากินกันเลย
ลงมือเลยค่ะ
อะไรกันนี่เราทำเป็น นี่อ้าว
เอาเนื้อก่อน
อันนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวก็ฉีกตัดก่อนค่ะ
เอาไปชิ้นนึงนะคะ
ขออนุญาตหั่นไปเลย ค่ะหั่นที่ด้านค่ะ
ก่อนจะกินต้องใส่ซอสก่อนนะคะ
นี่ราดไปเลยค่ะ
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
อร่อ
มาค่ะ
ย ชิ้นเล็กเลยนะ
ชิมกัน
3 2 1 go อร่อยมากเลยค่ะ
ห่อ เอ๊ะ อร่อยมากค่ะ กรอบมาก
นี่ค่ะคำโตๆ
แล้วก็แบบด้วยเรามากินกับส้มตำกันค่ะ
กรอบมากเลยค่ะ
ไม่อร่อยจะซื้อมาทำไมคะส้มตำ มันแบบแต่อร่อยมาก
อ้าวลุย
รู้เลยค่ะมากินน้ำเลย
อุ้ย
กินเลยมันได้ติดหรอก
ต้องกินกับมือนะคะจะได้กลมกล่อมขึ้น
อ่ะ มาทำน้องดู ว่าฟ้าร้องอยากกินเลย ไม่ได้ หอมมากเลยค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะ อร่อยมาก
อร่อยมาก
เดี๋ยวให้พี่กินก่อนค่ะ ไม่ให้หรอก ไม่เป็นไรหรอก มีอยู่แล้ว ร้อนๆเลยค่ะ นี่ คือ เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ นุ่มมาก อร่อยสุดๆ โอ้ยฝนมาแล้ว โอ้ยแล้วนะคะโหหนักมากเลยค่ะ เรากินก่อนนะคะทุกคน เดินมาทางนี้เลย